สวัสดีครับผมสิงห์เฒ่าครับ ก็วันนี้สิงห์เฒ่าพามา ร้านลูกของลูกศิษย์นะครับ อ่าเมทัลฟิล์ม นะครับ อ่าสิงห์เฒ่าพามาชมร้าน ที่สิงห์เฒ่าแวะมาเล่น กับลูกศิษย์ประจำแล้วก็ รถของสิงห์เฒ่าก็มาติดฟิล์มอยู่ที่ร้านนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศข้างในกันใครเพื่อนๆคนไหน เอฟ ซี อยู่ไหนอยู่ ใกล้ๆแถวจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ อยากมาติดฟิล์มกันร้อนหรือว่าฟิล์มแจ๋วๆดีๆก็มาติดกันที่ร้านของลูกศิษย์ ของสิงห์เฒ่าสิงห์เฒ่าได้เดี๋ยวแวะพามาชมในร้านนะครับ เจ๊เอ นี่สิงห์เฒ่าพามา เจอลูกอ่าสาวสวย ครับเจ้าของร้านเมทัลฟิล์มที่ สิงห์เฒ่ามาติดรถแล้วก็ มีมีฟิล์มอะไรแนะนำบ้างครับแล้วชื่อชื่อคุณยาเลยครับอ่าเพื่อนของสิงห์เฒ่าเองเนี่ย เพราะว่าเพื่อนๆคนไหนอยากมาติดฟิล์ม อ่าแวะมาติดฟิล์มกับสิงห์เฒ่าได้อ่า
เป็นเซรามิกค่ะ
เช่น
แล้วก็เป็นคาร์บอนนะคะ เริ่มต้นที่เป็นฟิล์มเป็นเป็นคาร์บอนแล้วก็เซรามิกค่ะ มีหลายราคาค่ะ เซรามิกที่ร้านก็เริ่มต้นอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคารวมลอกฟิล์มเก่าแล้วก็ติดตั้งใหม่ค่ะ มีใบรับประกันทุกคันค่ะ เริ่มต้นรับประกันอยู่ที่ เจ็ด ปีนะคะ
โอ้แจ๋วเลยแล้วมีฟิล์มยี่ห้ออะไรบ้างครับเนี่ย
อืม ก็ทางร้านจะเป็นฟิล์มหลักๆก็จะเป็น เอ่อแบรนด์ของบริษัทคาร์ดินอนนะคะ แล้วก็แมกมาค่ะ
อ่า
ในนครสวรรค์ก็จะเป็น เจ้าเดียวค่ะที่ เอ่อดูแลแบรนด์นี้อยู่ค่ะ เป็นศูนย์ติดตั้งของแบรนด์คาร์ดินอนกับแมกมาค่ะ แล้วก็ยังมีฟิล์มคาร์บอน แล้วก็ฟิล์มซิ่ง ฟิล์ม
โอ้
มีหลากหลายค่ะ มาเลือกเลย
แวะมาชมกันได้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ อยากฟังสิงห์เฒ่ามาเล่นสดก็ระหว่างที่รอติดฟิล์มอยู่ก็เรียกบริการใช้สิงห์เฒ่ามา เล่นกีตาร์ให้ฟังได้เนี่ยมี กีตงกีตาร์มีเดี๋ยวสิงห์เฒ่าจะมาสอน ช่วงท้ายนะครับ อ่าทีนี้ สิงห์เฒ่าจะมาแจมอ่าอุปกรณ์ของลูกศิษย์ ที่ร้านเมทัลฟิล์มครับพอดี พอดีผมมาเจอเอฟเฟกต์ของลูกศิษย์ผมเนี่ยอ่าที่เอฟเฟกต์ชื่อ วาเลนตันอ่าของน้องหนึ่ง อ่าช่างฟิล์มอยู่ที่เมทัลฟิล์ม ผมก็เลยบอกหนึ่งว่า อ่า เอฟเฟกต์ไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนสมัยสมัยผมเป็นวัยรุ่นตอนที่เล่นงานปาร์ตี้นะ มันจะมีเอฟเฟกต์คล้ายๆมันก็วาล์ว Vox นี่แหละกับ Crybaby แต่มันจะเป็นทั้ง volume แล้วก็เป็นอ่าเป็นวาล์วในตัวด้วย แต่ถ้าเป็นที่วาล์วที่ผมใช้อยู่มัน ที่เป็น Vox หรือ Crybaby มันจะถ้าสมัยเก่านะ สามสิบกว่าปีที่แล้วมันจะ ส่วนมากก็จะเป็นเฉพาะเป็นวาล์วอย่างเดียวจะไม่เป็น volume ด้วยแต่ก็มีที่เป็นแบบ เป็นทั้ง volume แล้วก็เป็นทั้งวาล์วในตัวก็มี แต่ตัวนี้ผมเห็นอ่ะเห็นผมเลยถามไอ้หนึ่งซื้อมาเท่าไหร่วะเนี่ยบอกซื้อมา สองพันเก้าร้อย ที่ Lazada นะ อ่าผมก็ไม่เคยได้ยินอ่ะยี่ห้อนี้ไอ้วาเลนตันไอ้ตัวนี้ ผมดูเออคิดถึงบรรยากาศเก่าๆก็เลยเออเดี๋ยวลองลองมาทำคลิป ดูสิ เนี้ยนะ เนี่ยตรงไอ้วาเลนตันนี่มันเป็นคล้ายๆเหมือนมินิวาล์วนะมัน เป็นเป็น volume ตอนแรกเป็น volume อ่าแล้วพักก็มันเป็นวาล์วด้วยเพราะกดไปเหยียบครั้งนึงมันจะปิดสวิตช์วาล์ว ก็ถือว่า น้ำหนักเสียงของวาล์วอะความถี่ก็ ก็ผ่านนะถ้าเปิดไปเล่นเราเราเล่นงานสนามพวก อ่าวาไรตี้พวกตามผับร้านชิวๆนี่ก็ถือว่าได้ เนี่ยเสียงใช้ได้ถ้าเป็นเสียง volume ก็โอเคอยู่นะ ถ้าถามผมคนรุ่นรุ่นเก่านะ ผมจะชอบติดอ่าเป็นอ่าเป็น เสียงวาล์วที่เป็นแบบ ของแท้มากกว่าที่ไม่ได้เป็น volume ด้วยนะ ก็เหมือนกับพวก Vox Crybaby พวกนี้เพราะว่าน้ำหนักเสียง อ่าถ้าเราลงไปน้ำหนักเต็มๆพวกความถี่เสียงแหลมเนี่ย มันค่อนข้างแบบมันเล่นแล้วมันสะใจเวลาเราเล่นลูกเอื้อนลูกอะไรเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูไม่ได้เปรียบเทียบกัน เนี่ย อันนี้จะเป็นวาล์วต้นฉบับมันเลยอันนี้วาล์วที่ผมใช้งานอยู่ Vox นี้ เวลาเรากดไปนี่ เนี่ย มันมันเล่นแล้วมันมันได้อรรถรสมากกว่าไปเป็นพวกไอ้ที่เป็นวาล์วพวกสมัยใหม่นะ ผมว่าแล้วแต่ความชอบถ้าเราใส่เสียงแตกไป อ่ามาดูวาเลนตันที่เป็นเนี่ยใส่เสียงแตกหมูอะไร อ่ะมาดูบล็อก original บ้างนะเป็น sound มันจะต่างกันนะ มันได้มิตินะผมว่าได้มิติ sound ที่มันแบบเป็นธรรมชาติของเป็นวาวมากกว่า มันได้ feel คนละแบบนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีผมก็ว่ามันก็ดีทั้งทั้ง ทั้งสองแบบกับแบบ original หรือว่าแบบสไตล์สมัยใหม่ก็ออกมันจะคล้ายๆเหมือนเป็น auto valve สไตล์พวก sound modern ยุคใหม่ๆถ้าถามว่าดี ดีไหมหรือไม่ดี ผมก็ว่ามันก็มีทั้งข้อดีกับไม่ดีปนกันนะครับของเก่าก็เหมือนกัน มันแล้วแต่ความชอบถ้าเราต้องต้องการแบบชอบแบบ sound แบบ แบบไหนล่ะถ้าเป็นแบบ sound สมัยใหม่หรือว่า จะเป็นแบบสมัยใหม่ เขาก็ไม่ได้อิงชอบแบบ sound สมัยเก่าเท่าไหร่เงี้ย ผมว่า มันก็ก็ดีดีเหมือนกันแต่ว่ามันแล้วแต่ความชอบการนำนำเอาไปใช้งาน ถ้าเราต้องการแบบ sound แบบโอ้โหแบบ ให้มันกึ๋นแบบสุดๆแล้วก็ต้องผมว่าก็ก็จะเป็นแบบ ยุคเก่านั่นแหละนะมันแบบเก่าก็โอเคกว่าแต่ถ้าเป็นแบบเราชอบแบบ สมัยใหม่มัน sound ออกว้าว เออฟังแล้วมันเป็น sound แบบเสียงโทนออกมาแบบรูปแบบใหม่ผมก็ว่าอย่างเงี้ย ไอ้วาเลนตันนี่ก็โอเคใช้ได้ นี่มันก็ใช้ได้ผ่านเหมือนกัน จะเป็นของ original อ่ะ คลิปนี้ก็ เปรียบเทียบระหว่างซาวรุ่นใหม่กับซาวรุ่นเก่า ก็ เพื่อนๆคนไหนชอบ ซาวแบบไหนก็ลองเอามาใช้กัน ราคาก็ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะอย่างตัวนี้เป็นทั้ง volume ด้วยใช้ประโยชน์ได้ด้วยเพราะว่ามันเป็น volume ไอ้วาเลนตันนะเป็นทั้ง volume มีเสียงวาวด้วย เห็นในตลาดไอ้ Shopee กับ Lazada ก็อยู่สอง สองพันเก้า แต่พวกถ้าเป็นอ่าเป็นพวก Vox หรือ Crybaby ที่รุ่นแบบ original เนี่ยก็ค่อนข้างราคาแรงหน่อย นะครับราคา สี่ สามพันกว่าบาทปลายๆหรือ สี่พัน ผมไม่แน่ใจนะลองไปดูแต่ถ้าตลาดมือสองก็อยู่พันกว่าบาทพันห้าพันแปดพันเก้าไม่เกินสองพันอยู่ประมาณนี้ก็ถือว่า มันก็ต้องแล้วแต่ความชอบมันนะถ้าเผื่อเราชอบแบบ sound แบบ ความชัดเจนความใสความแบบ original ของมันก็ต้องเป็นแบบอย่างเงี้ยแต่ถ้าเอามาใช้งานแบบทั่วไปหรือว่าวาไรตี้ ไอตัววาไรตี้นี่ก็คุ้มเป็นทั้ง volume แล้วก็เป็นวาล์วด้วยนะครับ ก็ เลือกเอานะครับ สิงเท่าว่าก็ก็โอเคทั้งสองแบบแต่ถ้าสไตล์ผมผมก็คงต้องเป็นแบบโบราณนั่นแหละเพราะว่าผมคนรุ่นเก่า ครับแต่มันก็ดีดีทั้งสองอย่างครับไม่ไม่ไม่คิดกากหรอกใช้ได้ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก เพื่อนๆ เอฟ ซี คนไหนผ่านมานครสวรรค์ก็มาติดฟิล์มที่ที่เมทัลฟิล์มนี่ได้นะครับ ก็ได้มีส่วนลดพิเศษราคาพิเศษราคาย่อมเยาโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ